ตำนานพระนางอภิรดาแก้วมณีนาคินี นางนาคีผู้เป็นหมอยา ณ ดินแดนอันรุ่งเรืองในอดีตกาล มีเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความผาสุก เจ้าเมืองผู้ทรงธรรม มีพระธิดาผู้เลอโฉมนามว่า นางลดา นางมีจิตใจเมตตาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง นางเป็นผู้ที่หมั่นบำเพ็ญกุศล ทำบุญบริจาคทานและช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เสมอ นอกจากนี้นางยังศึกษาเล่าเรียนวิชาแพทย์พื้นบ้าน เพื่อใช้รักษาชาวบ้านที่ล้มป่วย วันหนึ่งขณะที่นางลดาออกเดินทางไปแจกจ่ายอาหารและยารักษาโรคให้แก่ชาวบ้านตามปกติอยู่นั้น ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง นางได้พลัดตกลงไปในลำน้ำสายใหญ่ และได้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ความสูญเสียครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกให้แก่เจ้าเมืองผู้เป็นบิดาเป็นอย่างยิ่ง และเพื่ออุทิศบุญให้แก่บุตรี เจ้าเมืองจึงได้สร้างวัดขึ้นกลางเมือง พร้อมทั้งจัดสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และเปิดพื้นที่ให้เป็นสถานพยาบาลสำหรับชาวบ้าน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่ออุทิศบุญให้แก่บุตรีที่ล่วงลับ ทำให้ชาวเมืองเข้ามารักษา และยังร่วมกันสวดมนต์ เป็นสถานที่รวมพลังบุญของชาวเมือง ด้วยผลแห่งบุญที่นางลดาได้สร้างไว้ในยามที่มีชีวิต และการอุทิศบุญจากบิดาและชาวเมือง ทำให้วิญญาณของนางได้ไปบังเกิดในสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นเทพธิดาผู้มีบุญบารมี ต่อมานางได้รับพรจากพระอินทร์ให้ไปถือกำเนิดใหม่เป็นบุตรีของพญาภุชงค์นาคราช และพระนางศรีปางตางเทวี อันเป็นเหตุให้นางมีวรกายเป็นนาคีผู้ทรงฤทธิ์ มีเกศสีเขียวดังมรกต จึงได้รับพระนามว่าพระนางอภิรดาแก้วมณีนาคินี หลายร้อยปีผ่านไปดินแดนที่เคยเป็นเมืองใหญ่กลับกลายเป็นป่ารกและถ้ำลึกลับ วันหนึ่งพระเจ้านรงค์กษัตริย์นักรบผู้กล้านำทัพเดินทางผ่านพื้นที่แห่งนี้ พระองค์และเหล่าทหารได้เข้าไปพักพิงในถ้ำ ซึ่งสถานที่แห่งนั้นมีวิมานของพญานาคทับซ้อนอยู่ พระเจ้านรงค์ทรงประชวรหนักในถ้ำนั้น และด้วยจิตเมตตาและความเชี่ยวชาญในวิชาแพทย์ของพระนางอภิรดาแก้วมณี ก็ได้จำแลงกายเป็นหญิงสาวผู้งดงาม แต่งกายแบบชาวบ้าน แต่ผิวพรรณนั้นผ่องอำไพนัก พระนางได้นำผอบยาทิพย์มาถวายแด่พระเจ้านรงค์ พระองค์ทรงใช้ยานั้น และอาการประชวรก็หายอย่างปาฏิหาริย์ แต่เมื่อพระเจ้านรงค์จะขอบคุณ หญิงสาวลึกลับนั้นก็ได้หายไปแล้ว ก่อนที่พระนางจะหายตัวกลับไปสู่วิมานนาค นางได้กล่าวคำอธิษฐานว่า ขอให้ดินแดนแห่งนี้เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ทุกข์ยาก ขอให้ทุกผู้คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา และตั้งมั่นในความดี จงได้รับการปกปักรักษาโดยเหล่าพญานาคและเทวดาผู้พิทักษ์ นับแต่นั้นมาถ้ำแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะและอธิษฐานขอพร แม้พระนางจะมาเกิดแล้วยังโลกมนุษย์ ก็ยังมีเหล่าเทวดาและพญานาคเฝ้าปกปักรักษาเพื่อสร้างบารมีกับมนุษย์อยู่ตลอด และนี่คือภาพวาดของพระนางอภิรดาแก้วมณีนาคินี ผู้มาเกิดแล้วยังโลกมนุษย์ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่วาดและสื่อองค์ให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ